周りがどうとかも知らんけど、ブレーキ踏む気などないよ。私らしくやりゃ様になるでしょ。まあ知らんけど、
Oh yeah, oh baby.
明日がどうとかも知らんけど、やりたいようにやればいいよ。責任なんて持てやしないけど、まあ知らんけ
ครับ
ど。
แล้ว ดีจ้า
ยูทูบเบอร์เหรอ
Birthday ปุ๋ย
อันนี้เมนูพิเศษครับที่เราสั่งไว้ นี่อะไรนะ โฟกา
อืมมันปูโฟกา
ใช่ป่ะ พื้นมันปูโฟกาแล้วก็
หรือเปล่าไม่น้องไม่แน่ใจ
หอยโอตาเตะ
อ่าเขาจะเปลี่ยนให้
เลยเขาจะเปลี่ยนอาหารให้เรา อันนี้โฟกา
ไม่รู้ว่าสดไม่สด
ในไข่ปู
มาแล้ว เป็นไงวะ
ไว้นี่ชาจีน
อร่อยว่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
อร่อยว่ะ
ชาจีนเลย
ใช่ถ้าสดอ่ะเขาเขารับประกัน
ไปแล้วนะ
มันเป็นซีอิ๊ว
นี่ แล้วกุ้งดองซีอิ๊วเหรอ
อร่อยไหม
กรอบไหม
อร่อยไหมคะ
ทำไมเสียงมันดูกรอบมากเลย
สดมาก
อุ๊ยอร่อย
ได้เออเตะครับอันนี้มีแค่คำเดียว้นะอย่าทำหล่นนะครับ
เย
อ่า ดาวก่อนเลย
โอ้ ไหววะเนี่ย
ขอเจ้าภาพดู
ได้
โอ้
อืม
ไป
อร่อยมาก
อืม
เป็นไง
อืม
อร่อยมาก
อืม
อร่อยอร่อยมาก
นี่อะไรอ่ะของสา
ไอ้นี่หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว
โอ้
ให้มันละลายเหรอ
นั้นแซลมอนนะ
อืม
ชิมดิ
อันนี้ร้านชื่ออะไรนะครับ
ออ
ร้านร้านชื่ออะไรครับ
ออริจิลอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ โอรันเหรอ
Orange
โอริจิ
อืม
โอริจิโอเค
Origin Origin
โอ้ย
Origin
อืมโอ้
เออร้านร้านชื่ออะไรนะครับ
Origin เขาบอกมา
นี่ นี่โจสั่งมา
พี่ไม่ใช่เหรอเนื้อ
พี่แน่พี่เขาไม่ได้สั่งเนื้อมาเลยใช่ไหมพี่สั่งมาหมดเลยเนื้อ พี่อยากกินเนื้อย่างมาก
ไอ้เนี่ยน่ากิน
ใครสั่งสลัดมา
จ๋า
เขา
อ่าอันนี้อันนี้ของปุ๋ย
ของยาอันนี้
โอเคนี่ของปุ๋ย
คะ
อ่าเขาบอกว่า กินยังไงครับพี่
เออ
ไปชิมอ่ะ
ให้มันสุกก่อนนะมันยังไม่สุก
จริงเหรอ นี่มันเดือดแล้วนะ
ไหนของพี่รักเสร็จแล้ว
ถ้าเดือดแล้วก็ได้แล้ว
ต้องเอาเอาโฟกาคลุกเหรอ
ใช่คลุกคลุกแล้วก็กิน
ยังไม่ร้อนเลย
อันนั้นของโรเบิร์ตยังอร่อย
อร่อยว่ะ
น้ำมันปูจะมันมัน
เออ
นี่ตัวกินปลาหมึก มึงอยู่ไก่ตี้ได้เลย
อืม
คุ้มมากปลาหมึกเขาก็
ทำไมมือกลองชอบกินปลาหมึกวะ
เอ๊ะ
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยฟังไอ้อะไรวะพี่เปียกเหรอเอ้ยชื่ออะไรนะ
ทำไม
ที่แบบตีกลองเป็นปลาหมึกเลย
ทำไม
มันต้องส่งนี้ส่งนี้
หนึ่งอ่ะ
เออ
หอยเจอกระกึก อร่อยแต่ว่า ต้องเคี้ยวนิดนึง
แต่ลองนี้
ต้องลองอันนี้ ว่ามัน
โอ้
เออไม่ตัดจริงๆด้วย เออแต่ก็ไม่ตัดปะ
ขโมยขโมย อร่อย
อุ้ยเท่าไหร่นะกินอะไรไม่ค่อยได้มันจุกมันเหมือนมันไม่ย่อยอ่ะเออเหมือนท้องเราตึงตึงเลยอ่ะเออ
ทูน่าครับ ทูน่า สังเกตข้าวที่นี่จะ นิดเดียว นี่อะไรอ่ะ
อืม ชอบกินมาก
นี่ซูชิ
ไม่ไหวกินชิ้นเดียว
เอาไป เอาไปเดี๋ยวนอนไม่ได้ ว่าไง อุ๊ยตกใจค่ะ อะไร เออเราไม่ลดแล้วปีนี้เราจะพุ่งไปประมาณเก้าสิบโล
วิธีการกินหอยครับ ครับหอยขึ้นมา
เราก็ เอา เอ็นมันออกก่อน แล้วก็
อะไร
ก่อนจะกินเราต้องชิมก่อน ต้องใส่น้ำจิ้มอันนี้ต้องใส่น้ำจิ้ม
ยังไงไงใส่จิ้มไหม
น้ำจิ้มต้อง
ชิมไงชิมไง
เอาให้ทาย
ต้องมีน้ำจิ้ม
ชิมไงนะ
บุฟเฟ่ที่ไหน
ฮะเนี่ยเออเออ
ไม่ใช
ชิมก่อนใส่น้ำจิ้มแล้ว
่
เดี๋ยวคนเหมือน
แล้วต้องชิมอีกทีไหม
ไม่ไม่แล้วครับ
ใส่ ซูดเลยเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวให้ดูให้ดูเอา
ยังไงนะ
ได้แล้ว
มันกลับกล้องยังไงวะ
ได้แล้ว
โอเคโอเค
กลับกล้องไม่ได้
อืมอืมอืม
เป๊ะอะไร
สามตัวแล้ว
สามเหมือนกันสี่ด้วยผมอ่ะ เป็นไรแบงค์เป็นไร
เออเออ
เนี่ยจำไม่ได้ว่าเป็นเมนูอะไร แต่มันน่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่าง
อืมเนื้อมาแล้ว
เนื้อมาแล้ว
อ่ะมาเยอะ อันนี้เหรอที่เราสั่ง เอามาเรียกอะไรครับ
ฝากฝากเก็บอันนี้ได้ไหมคะ
ละลายไหม โลนะมันมีโลเนื้อโลแซลมอน
อืมน่ากิน
แมดแมด โอ้ครับขาวอวบมาก
อะไร นี่นะ
อืม
เอ้าทำไมไม่ ทำไมไม่เก็บ
พี่ส่งให้มึงดูปุ๊บมึงมึงเลือกร้านนี้เลยฮะ
เออ
มึงไม่แบบโอเคเลยฮะ
เออ
เราวิธีการกินหอยครับ
ให้เลียอีกแล้วเหรอ พี่ให้ผมเลียอีกแล้วเหรอ อืม
ยังไง
เหมือนหอยปีกนกมาก
ก็หอยวิ่งนกกันแหละหอยจริง
ก็หอยปีกนก อืม
ไป
อร่อย
Happy birthday to you. Happy เย้ ขอบคุณค่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
พี่เขา happy birthday ถึงวันเลย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
หลายรอบจัง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอ้ยจบแล้วเว้ย
Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่เขา birthday ด้วย
ก็สำหรับวันนี้นะคะ อ่า ที่แยกสะพานควายเนาะ
ใช่แยกสะพานควาย
ร้าน Oranjii นะคะ เมนูทุกเมนูก็คืออร่อย ทุกเมนูเลย โดยเฉพาะเมนูพิเศษก็คือแบบชอบมาก ก็
เรามากันสี่คนนะ
ใช่มากันสี่คน
คนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่เราได้โปร
ใช่ แต่เราได้โปรมาสี่จ่ายแค่สาม
ใช่
อาหารดี
มันดีสด
ใช่แล้วเนื้อก็เป็นเกรดแบบว่า
ใช่
เกรดอ่าเขาเรียกอะไรอะเอโฟเนาะเนื้อละลายในปากเลย
ดีหมดเลยอ่ะ
และที่สำคัญที่นี่นะเขาเคลมด้วยว่าสมมติว่าถ้าอาหารไม่สดบอกพนักงานได้เขาเปลี่ยนให้เลย
ใช่
เรามาจังหวะที่วันเกิดปุ๋ยพอดีเขาก็มีเค้กมาให้ด้วย
เออ
น่ารักมากพี่โจชอบหอยมากเลย พี่โจโดนหอยไปกี่ตัวครับ คุณเลียหอยไปกี่ตัวครับ
ห้า
เลียหอยไปกี่ตัว
ห้าตัวหอยเพียเลยเลยฮะหอยเพียเลยนะ
ก็แนะนำเนาะใครมา เอ่อโซนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว นึกอะไรไม่ออกก็
ใช่มาโซนสะพานควายปฏิพัฒน์
ลองแวะมา
อะไรเงี้ย
คุ้มจริงๆค่ะ
ที่นี่ดีจริงๆ walk in ก็ได้นะโต๊ะเยอะอยู่
ใช่
โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
周りがどうとかも知らんけどブレーキ踏む気などないよ。私らしくやりゃ様になるでしょ。まあ知らんけど
Oh yeah, oh baby.
明日がどうとかも知らんけど。